สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่านะครับวันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดใหม่นะครับเป็นการ์ดไอคอนที่เพิ่งมาไปให้ทำเป็น SBC ล่าสุดเลยนะครับก็คือริคาโดกาก้านั่นเองนะครับผีกาก้าเป็นร่าง Prime Icon ด้วยนะ stat 91 นะครับสำหรับการรีวิวกาก้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเลยกันเลยครับ FIFA Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดพิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าทำตอนนี้อยู่ประมาณ 600,000 coin นะครับ ใช้ squad rating ประมาณ 6 squad แต่ว่าจริงๆ ก็จะมีแค่ 4 squad แหละนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใน SBC อีกทีนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับริคาโด อิซันซอนดอสซันโตลิเต้นะครับ หรือที่รู้จักกันในนามของกาก้านะครับ เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนเมษายนนะครับ ปี 1982 สูง 6 ฟุต 1 นะครับ หรือประมาณ 187 เซนติเมตรนะครับ High Medium ขาขวานะครับ skill move 5 ดาว Weak Foot 4 ดาวนะ โอ้โหขวัญใจวัยเด็กของผมมาจริงๆอ่ะผมอยากจะทำการ์ดจริงๆของมันมาเลยนะเนี่ย แต่ว่า <laughs> ทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้ราคาการ์ด fodder มันแพงจริงๆนะครับในช่วงที่คนดองการ์ดกันเยอะ แล้วก็มี SBC ที่ใช้การ์ด fodder เยอะจริงๆนะครับ ซึ่งใครจะทำตอนนี้ผมว่าข้ามไปก่อนดีกว่านะครับ รอเปิดแพ็คดอง รอเปิดแพ็คต่างๆนานาแล้วค่อยมาทำย้อนที่หลังก็ได้นะ ยังมีเวลาให้ทำอีกนานเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูกาก้าก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวเลยนะครับ CAM เท่านั้นนะเป็นไอคอนของทีมชาติบราซิลนะครับค่า pace อยู่ที่ 91 นะครับ Acceleration 92 Sprint Speed 90 คือใส่ Hunter ไปคือเต็ม 99 เกือบทั้ง 2 อย่างแน่นอนนะครับ Shooting 86 นะครับ โดยรวมดีสมดุลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหาช่องหรือการยิงไกล volley คือได้หมดนะครับ Passing แจ่มครับ 88 long pass เนี่ยน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็คือดีแจ่มๆเลยนะ Dribbling 92 ลื่นๆนะครับ AGI 88 นะครับ Direction Ball Control Balance Dribbling คือดีหมด Defense 14 ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ Physical อยู่ที่ 73 นะ Stamina 87 Strength 78 นะครับ เหลือๆนะครับ เล่นได้ทั้งเกมแน่นอน แล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะ กาก้าตัวนี้นะครับ เป็นร่างเมื่อปี 2006 ในฤดูกาล 2006 ถึง 2007 นะครับ เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกาก้าคว้าบัลลงดอร์ในปีนั้นนะครับ เป็นร่างสมัยที่ peak ที่สุดของกาก้าเลย มี trait Finesse Shot ยิงลูกปั่นโค้งๆได้ดีนะครับ มี flair เลี้ยงบอลได้เร็วกว่าปกติ Playmaker AI มาช่วยแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้านะ เดี๋ยวพาไปดูใน SBC หน่อยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในหน้าไอคอนตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาเลยก็จะเจอนะครับ เป็นกาก้าตัวนี้นะใช้6เซตเป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับ bronze rare นะครับ1 squad นะครับ silver rare 1 squad นะ ก็ใส่การ์ด silver rare 11 ตัว ไม่จำกัดเรตติ้งทั้งนั้นนะครับรถโซเนลี่นะครับของ มิลานนะครับ squad 84 บวก inform บวกตัวมิลาน1ตัวนะ แล้วก็ Los Blancos นะครับเรอัลมาดริด1ตัว Team of the Week อ้อลืมบอกไปตรงนี้เหมือนกันนะครับ Team of the Week หรือการ์ด FUT Champion สีแดงก็ได้นะ ถ้าใครมีอยู่ก็เอามาใส่แทนการ์ด inform ได้นะ ถ้าเล่น FUT Champ จบก็เอาการ์ดสีแดงนั่นแหละมาใส่แทนนะเป็นการ์ด inform เหมือนกันนะครับ เวลามาย่อยไอคอนนะครับ overall rating 86 นะของเรอัลมาดริดแล้วก็ League Fitness นะครับ อันนี้เซเรียอา1ตัวนะครับ แล้วก็ overall rating 87 นะ อันสุดท้ายก็ลาลิก้า1ตัว overall rating 88 นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองแบบผมเนี่ย ก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง ก็จะเจอเป็นกาก้า loan ตัวนี้นะครับ ก็เอามาเล่น 5 เกมได้นะครับ เหมือนที่ผมแลกมา คือผมกะว่าเดี๋ยวจะแลกมาลองดูก่อนเลยถ้าชอบไปเดี๋ยวค่อยมาแลกตัวจริงกลับมาทีหลังก็ยังทันนะครับ รอมันมีเวลาให้ทำอีกตั้งหลายวัน โอ้โหอีก 3 เดือนเลยนะครับ เหลือๆจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะสำหรับกาก้า ผมอยากจะลองด้วย chem ฮอกก่อนแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยาก boost ในเรื่องค่า long shot ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับพอใส่ฮอกไปปุ๊บ ค่า acceleration 96 sprint speed 94 ผมว่ากำลังดีนะ แล้วก็มา boost ตรงค่า long shot ให้กลายมาเป็น 94 เลย ดูดิ แบบนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็ boost ตรงค่า strength อะไรขึ้นมาด้วยนะ ผมก็จะให้กาก้าเล่นอยู่ในแผน 4-3-2-1 นะครับ อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โดยผมจะเอากาก้าเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ ในแผนนี้ของผมจริงๆใช้เป็นกลางรุกนะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะลองขยับเอาขึ้นมาเล่นตรงคอร์เรอาด้วยดีไหม <laughs> แล้วอยากเอามาลองเล่นกองหน้าเหมือนกันนะเนี่ยกองหน้าฝั่งขวานี่น่าจะตอบโจทย์อยู่นะ เอาลองเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขยับเขยื้อนกันอีกที กาก้าในชุดอัลนาเซอร์เป็นไงล่ะ <laughs> วู้ กาก้าเอาให้
And I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
แน่นอน D3 แน่
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary.
จัดไปนะครับ คู่ต่อสู้ ของ เราอุ้ย
And alongside me, my broadcasting partner, Stuart Beat your opponents.
เอ็มบัปเป้โอ เดกาดนะครับ
Well, the supporters think it's on.
โอ้ เวอ ร์
Not out of the woods yet.
ไม
Oh, a goal here!
่
And what a hammer blow that could be to their hopes of winning promotion today.
อะไรวะเนี่ย
Marcos Acuna. Eto'o. Could be.
ไม่รู้เหมือนกันกาก้าเอาให้หรือเปล่าแต่เอโต้เอาให้
Moving it forward. Kaká! Well, the keeper had to concentrate.
โอ้โห ไม่ได้
Di Maria cutting inside.
โอ้โหสวยเกิน
Eto'o. This could level it.
เอโต้
Kaká.
เอาจุดโทษ
And the referee has given it.
<laughs> yes sir
It will be a penalty.
เออ
Can they forge ahead?
เอาดิ
Chance then for 3-2.
เอาเข้ามาจ้า อู้ ยิงไม่ได้ก็บอลจะจุดโทษอย่างเดียวนั่นแหละกาก้า เออได้ดิ
3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
จังหวะกระชากเอาจุดโทษนี่สวยจริงนะกาก้า ค่า composure เยอะจริงๆมีความเก่า
Really closing it down here.
เกม นะครับ
The threat on the counter-attack is very real. Here they come again.
อุ้ยอุ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มโอเดกาหัว ทิ่ม
Oh, beating his opponent with ease.
อุ้ยเสาอีกแล้ว
And turned onto the woodwork. And there it is, the half-time whistle.
ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะในครึ่งแรกนะครับ
Toni Kroos. Could be a chance to break here. Do they have the guile to open up the defence?
โอ้สวยเกินการต่อบอลคันนี
Well, it was a superb counter-attack, but no goal.
้ สวยมาก
Yeah, really good play. Won the ball back well and then countered with great speed. That deserved a goal.
โคตรน่าเข้าอ่ะ ต่อมาโคตรสวยเลย
Attack, but comes to nothing in the end.
<laughs> โอ เค
There goes the final whistle, and it's a case of job done. They've secured promotion.
yes
Well, they were under pressure coming into this one, Derek, but they held their nerve.
อ่านแล้ว นะครับ D3 I coming เดี๋ยวเกมต่อไปนะครับผมจะใช้กาก้าใส่ finisher ไปแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดันเอาไปเล่นเป็นตำแหน่งของโคเรอาเลยแลกกับโคเรอาในเกมไปนะครับพอใส่ finisher ไปก็จะเพิ่มค่า attack positioning มาอีก 8 finishing 14 เป็น 99 เลยเพิ่ม shot power volley ยิงจุดโทษแล้วก็ agi เพิ่มเป็น 96 balance 90 dribbling 99 นะครับก็จะมา boost ในจุดนี้ไปนะครับมาเล่นกองหน้าฝั่งขวาเลยนะครับในเกมที่เหลือ
As we speak. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart.
โอเค ไม่ตึง มากนะครับ
It's with Martin Terrier. Now, let's see what they can do here. Payet,
โอ้ โหสวยจัด
big chance. Conjure for now. Kaká.
โอ้โหเสาอีกแล้
He's hit the post,
วไม
and the danger is averted.
่ กา ก้า
Well, they can all calm down.
Damage. Could be.
โอ้โหแม่งเอ้ย
Kaká.
อะไรวะเนี่ย
Being egged on by the crowd. This could level it.
โอ้โห
And it is the equaliser.
กาก้า
Parity now.
โคตร ผิว
And who's to say what's going to happen next?
ให้มันได้อย่างเงี้ย
Back underway. Level pegging. One goal apiece in this game.
ใจเย็นๆใจเย็นๆคนมันมีของ นักเตะ
And he's beaten him here.
อุ๊ย
Well, in there to tidy up.
มันมีของอ่ะ
Kaká. Can he put it in?
โอ้โหกาก้า
Kaká finds the net.
สุดๆเฮ้ย สายก็ได้เหรอเพื่อนสามแต้มไปเลย สวยมาก
So back underway.
ทำทุกคนอย่าลืมทำนะเก่ง
Intriguing contest this, given the 2-1 scoreline.
จัด
Now can they create something? Spectacular save.
Finisher is key
Top-class goalkeeping.
จริงๆ finisher ปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เนี่ยผมมาเล่นกองหน้าแล้วตึงๆเลยนะเนี่ยกาก้า
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
โอ้โหโดดเด่นโดดเด่น ล็อกกึบกับกึบกับกึบกับเลยนะกาก้า
Stuart, as always, in your take.
Well, he's been brilliant.
Oh, they could put it away, Stuart.
โอ้โหกาก้าอีกแล้วนะครับ
And tremendous goalkeeping.
เด่นสุดๆเลยอ่ะ
Well, he's just made it so difficult.
Not to be advised giving the ball away there.
แฮตทริกโอ้โห
Oh, that's textbook goalkeeping.
นี่แฮตทริกมันคือที่ยิงแมนยูเลยนะถ้ายิงเข้าลูกเมื่อกี้ไปอ่ะ
Kaká.
คืนผีเฮี้ยนเลยนะ
Now Kaká. He's in behind.
เน็
They've gone and scored again.
ม
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
3-1 อู้ ไปเล่นอานาเซอร์
Martin Ødegaard. Here's Eto'o. Could be.
โอ้โห
And a goal! If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
สุดๆเอเตอร์ ยิงกันอยู่สองคนไม่แบ่งใครเลยนะเพื่อน
Well, you have to admire this.
มา
My name is Derek Ray, and ready for this tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
ต่อครับ อาริสัน เล โอเน มาโอริกี้
And what we have coming up for you.
เอปเป้
Mbappe!
เฮ้ย
A truly magnificent start.
อะไรวะ
An early... Correa.
โอเค
The equaliser.
กรีน
He's in here. They've only gone and on to Cafu.
อู้
And showing fine vision. Can he finish?
โอ้โห กาก้าผิวเกินเพื่อน
Quick 1-2, and they've turned this game on its head.
3-1 นี่พลิกสถานการณ์กลับมาแบบนี้มัน comeback กับอีสันบู ชัด
So there it is, 3-1 the current scoreline here.
ๆแน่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  เอา <laughs> ออกเลยนะครับ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กาก้าก็ยังมีผลงานที่ดีนะครับ1ประตู1แอสซิสต์นะโอเคครับเพื่อนๆและสำหรับคลิปรีวิวกาก้าของผมก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะครับลงเล่นให้ผมไป5เกมนะครับยิงไป5ประตูกับอีก3แอสซิสต์คือคิดว่าเดี๋ยวถ้าเทศกาล TY มาแล้วผมได้เปิดการ์ดดอของผมหรือว่าราคาถ้าทำกาก้ามันต่ำกว่า 500,000 เหมือนที่ผมคิดเอาไว้นะผมคิดว่าผมน่าจะทำมานะเนื่องจากว่าเป็นนักเตะในดวงใจของผมไง แล้วมันก็เล่นดีนะ พอใส่ chem finisher ไปนี่คือดีขึ้นจริงๆนะครับ ในการเล่นจะเอามาเล่นเป็นกองหน้าฝั่งขวาก็ได้ หรือจะเล่นกลางรุกจริงๆ ในแผนพวก 4-2-3-1 หรือจะเป็น 4-2-2 เล่นกองกลางตัวรุกฝั่งขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในความคิดของผมนะคือมัน perfect ในเรื่องความเร็วมากๆนะครับ พอค่า agi เพิ่มขึ้นมาค่า dribbling ขึ้นมา max เลยนะครับ แล้วก็ค่า shooting อะไรดีขึ้นด้วย แต่ว่าผมเอามาลองยิงข้างเท้าหลายครั้งอะที่ยิงนอกกรอบอะมันไม่ค่อยเข้านะ เนื่องจากมันอาจจะไม่มี trait ในเรื่องการยิงข้างเท้าได้ดี หรือว่าในค่า long shot มันไม่ค่อยเยอะมากเท่าที่ควรนะครับในการยิง น่าจะเป็นในเรื่องของ trait มากกว่าแหละที่ไม่มีนะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นพอเข้ากรอบเขตโทษเข้าไปยิงเต็มข้อไปเสา2หรือว่าการเลี้ยงบอลติดเท้ากด skill move คืออะไรคือลื่นสุดๆ เอากาก้ามาเป็นตัวเลือกในการทำการ SBC ก็ได้นะ ถ้าเกิดจะมองหาเป็นจาซินโยหรือว่าซีดานเนี่ยมันแพงจนเกินไปนะครับ ราคาห่างกันเป็น M เลยอ่ะ อาจจะมองมาหามาที่กาก้า เอามาใช้ได้ยาวๆ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ สัก 2-3 เดือน น่าจะยังพอไหวอยู่สบายๆนะสำหรับกาก้าใบนี้ค่อนข้างที่จะเก่งกว่าตัว mid กับตัว base ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองเอามาทำเล่นกันนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับกาก้าตัวนี้ chem ที่แนะนำก็คงจะเป็น finisher นั่นแหละ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากทำริคาโดกาก้าแล้วการ์ดไม่พอ coin ไม่พอเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้าน FIFA Cheap Coins ได้เลยนะครับเพื่อนๆร้านจำหน่าย coin ในเกม FIFA 23 นะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเอาการ์ดไหนมารีวิวเป็นคลิปแยกแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะเดี๋ยวเผื่อผมมีการ์ดต่างๆบางตัวอยู่ในทีมแล้วยังไม่ได้เคยเอามาทำเป็นคลิปอ่ะหรือว่าอยากเห็นตัวไหนอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหามาทำรีวิวให้นะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับตอนนี้ขาดอีกนิดเดียวเองก็จะถึง 6,000 แล้วแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางการเดินทางสู่ 10,000 Subscribe เหมือนเดิมนะครับถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ